อาย
<laughs> อาย
อายกิน อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ เอาหยังอีก ผักกาด กะหล่ำ มากินนำกันเด้อครับ พู้นเสียงตัดหญ้าก็ทวนทานทวนทาน อื้อหือ กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง
ครับ มาเด้อ แซ่บๆ ครับพี่น้อง
กินตีนช่วยอ้ายเด้อ เอาเลย โอ้ พี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว ข้าวปุ้นครับ ข้าวปุ้น อุ้ย เบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง สวัสดีครับ อยู่กับผมเฮียตั้ม หำต่งแชนแนล นี่ ใส่ไปเลยบักพริก บ่ได้กินโดนแล้ว มากินนำกันเด้อครับ ผักยั่วๆ เลย โอ้ย บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง กินโดนแล้ว นี่น้ำปลากับมะระ มะระอร่อยนะ ผมบอกเลย มารับชมอยู่จังหวัดใดแน่ คอมเมนต์บอกแน่เด้อครับ มาเฮ็ดคลิปกินก่อนครับช่วงนี้ เป็นไง ไม่เค็ม ผมมักกินเค็มนะครับ ตั้งแต่เลียเป็น <laughs> น้ำปลาก็บ่เคยเค็มเลยเนาะ แม่นบ่ตากล้อง
แม่นอยู่ครับ
เออ หิวบ่ นี่มะระครับ ของแท้ อื้อหือ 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 อ๋มโอชวนกินอิ่มแล้วครับ ให้
อิ่มน้ำ
อื้อหือ อื้อหือ ผักแบบหลายครับ ต้องกินแล้วครับ ต้องกินแล้ว บ่กินเนี่ย อื้อหือ เพิ่มน้ำหนักให้เจ้าของก่อนช่วงนี้ อื้อหือ ขมบ่เมื่อกี้ ขมแล้ว มะระ เก็บอาการเนาะ ตากล้องก็มันใกล้โพด อาย
<laughs> อาย
อายกิน อื้อหือ ผมบ่เฮ็ดคลิปกินพี่น้องก็ถามหา กินหลายมันก็บ่อันนี้นะครับ มันอ้วน ล้างบักพริกออกแม่นหยัง ขอโทษอภัยในความบ่สุภาพเด้อพี่น้อง ต้องถ่ายจั่งซี้แม่ลุง มึงถ่ายต่ำ วิวบ่สวย เชื่ออ้าย
เชื่ออ้ายครับ
เชื่ออ้าย เชื่ออ้าย เนาะ มัว
ครับ
ถ่ายมันเห็นอาหารมันเป็นตากินนะ มันสิแซ่บเลย กินยั่วๆ อ่างพี่น้องเอฟซี ผักพี่น้อง ผักอันนี้เอามาใส่อ่อมกบนี่แซ่บแซ่บ ใส่อ่อมกบ ผักชี แซ่บ คำว่าข้าวปุ้นขนมจีนมันต้องกินกับผักหลายๆ จะกินกับผักน้อยๆ เนี่ย เขาจะเอิ้นว่าข้าวปุ้น จะกินกับผักหลายๆ เขาจะเอิ้นว่าข้าวปุ้น กินกับขนมจีน มาละ เฮ้ย ผมบ่พลาดได้จั่งใดวะ จะแซ่บเลย แซ่บคักแซ่บแน่หมู่เอ้ย เอาหยังอีก ผักกาด กะหล่ำ มากินนำกันเด้อครับ พู้นเสียงตัดหญ้ากันทวนทานทวนทาน กินผู้เดียว แซ่บผู้เดียว บ่มีคนกินนำ เฮ้ย แซ่บเสย ยั่วๆ ได้อมโอ
คำนี้น้ำลายแตก
มันกินทั้งเสียบเลย กินเท่าใดก็บ่เบื่อพี่น้องข้าวปุ้น มากินน้ำอมบ่มา มากินอ้ายเด้อเอากล้องนี่มานี่ ถ่ายสองกล้องให้พี่น้องนี่ตากล้อง นี่เป็นตาแซ่บคัก อ่ะมื้อนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนกล้องนี่เฮาไปลุยกล้อง YouTube ต่อ
อืม แบบ
แซ่บบ่
แซ่บ
กินตีนนะมึงนะ
อืมจริงครับ
โอ้โหเปรี้ยวซ้อนมาไป แซ่บ เผ็ดตั้งเผ็ดตั้งแซ่บพี่น้อง เผ็ดยังเสียเผ็ดเด้ แซ่บ โอ้ยเผ็ด ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง
อืมครับ มาเด้อแซ่บๆครับพี่น้อง
กินตีนช่วยอ้ายด้วย เอาเลย อ้ายยำบ่ค่อยได้ตีนนี่ตีน มาเลย แซ่บ
ยอด
คิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะอมบัวน่ะเฮ็ดคลิปกินเนี่ย
มาครับ
บอกนี่ใส่ค่ะกูมู หมู
ใส่แบบบ่ยั้ง
อ้าวพี่น้องมื้อนี้ก็ซ้ำไว้พอไว้ซ้ำนี่แหละครับแซ่บแซ่บครับโยงมันเกินน้ำลายแล้ว ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ